สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะครับ และสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูจะมาให้ความรู้นักเรียนในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับ หัวข้อที่คุณครูนำมาฝากในวันนี้ก็คือเรื่องของบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัว สมาชิกในครอบครัวทุกคนนะครับ ก็จะมีบทบาทหน้าที่ที่รับผิดชอบแตกต่างกันออกไปนะครับ เพื่อส่งเสริมให้ครอบครัวนั้นมีความสมบูรณ์ มีความอบอุ่น และมีความสุข เรามาดูที่บทบาทแรกเลยนะครับ ก็คือบทบาทของพ่อแม่ผู้ปกครองหรือหัวหน้าครอบครัวนะครับ ก็จะมีหน้าที่ต่างๆ ที่ควรปฏิบัติดังต่อไปนี้เลย ประกอบอาชีพสุจริต หารายได้มาใช้จ่ายภายในครอบครัว อาชีพสุจริตก็คือจะต้องไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน และไม่ผิดกฎหมายนั่นเอง ต่อไปนะครับก็จะต้องรู้จักวางแผนการจัดสรรเงินมาใช้ในครอบครัว เช่น รู้จักการออมเงินไว้ใช้จ่ายเมื่อยามจำเป็น แบ่งเงินเป็นส่วนๆนะครับ ว่าส่วนไหนจะต้องใช้ทำอะไรอย่างไร ต่อไปปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีของลูกๆ ในทางที่เหมาะสม เช่น พูดจาไพเราะต่อกัน ซื่อสัตย์สุจริต และช่วยเหลือกันในการทำงานบ้าน ดูแลและเอาใจใส่ทุกสุขของทุกคนในครอบครัว เช่น ดูแลสุขภาพของลูก เพื่อจะได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ และให้กำลังใจยกย่องชมเชย เมื่อลูกทำความดี รับฟังปัญหาทั้งช่วยหาทางแก้ไขและให้อภัยเมื่อลูกทำผิดพลาด รับผิดชอบในด้านการศึกษาของลูกนะครับ โดยสนับสนุนกะให้ลูกเนี่ยได้ศึกษาเล่าเรียนนะครับ ตามความสามารถของตัวลูกเอง หรือตามความสนใจ อบรมสั่งสอนนะครับ ให้เป็นคนดีมีคุณธรรม มีวินัยในการดำรงชีวิตตามหลักศาสนาที่ตนเองนับถือ เช่นอะไรบ้าง จะต้องอธิบายให้ลูกเชื่อมั่นในการทำความดี มีหลักยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ โน้มน้าวให้ลูกประพฤติปฏิบัติดีงาม สุจริตมีวินัยกิริยามารยาทงาม ปลูกฝังนิสัยที่ดีในการศึกษาหาความรู้ เช่นการอ่านหนังสือร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นหนังสือการ์ตูน หรือ แบบเรียนก็ได้นะครับ อบรมสั่งสอนให้ลูกมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ โอบอ้อมอารี และมีน้ำใจต่อกัน รักใคร่ปองดองกันนั่นเอง นี่ก็คือบทบาทของ ผู้ปกครองนะครับ พ่อแม่ ต่อไปมาดูบทบาทของลูกบ้างนะครับ ลูกก็จะต้องมีหน้าที่ต่างๆ ดังต่อไปนี้ จะต้องเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ผู้ปกครองและญาติผู้ใหญ่ ไม่ดื้อไม่โกหก รู้จักประหยัดอดออม รับผิดชอบในหน้าที่ของตนเอง เช่น ตั้งใจเรียนหนังสือ ทำงานให้เสร็จตามที่ได้รับมอบหมาย มีน้ำใจช่วยเหลือคนในครอบครัว ให้ความเคารพและเห็นความสำคัญของพ่อแม่ผู้ปกครอง มีความกตัญญูต่อพ่อแม่ผู้ปกครองญาติผู้ใหญ่ด้วยการดูแลท่าน เมื่อยามที่ท่านนั้นเจ็บป่วยและแก่เฒ่านั่นเอง เข้าร่วมกิจกรรมนันทนาการ เช่นการออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาร่วมกันนะครับ บทบาทหน้าที่ของลูก ต่อไปบทบาทหน้าที่ของพี่น้องนะครับ พี่น้องเนี่ยต้องคอยดูแลและรู้จักเสียสละต่อกัน พี่น้องต้องปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อกัน เช่นพูดจาไพเราะ แสดงความสุภาพอ่อนโยน เมื่อเกิดปัญหาพี่น้องก็จะต้องช่วยเป็นที่ปรึกษาให้กันและกัน พี่น้องต้องรับฟังความคิดเห็นของซึ่งกันและกัน พี่น้องต้องรักกัน มีน้ำใจต่อกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับนี่ก็คือบทบาทหน้าที่ของพี่น้อง และบทบาทหน้าที่ของญาตินะครับ มีอะไรบ้างเราไปดูกันเลย ญาติก็จะต้องคอยอบรมสั่งสอนลูกหลานให้เป็นคนดี มีคุณธรรม เช่น มีความขยันหมั่นเพียร ซื่อสัตย์สุจริต ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี เพื่อให้ลูกหลานได้ปฏิบัติตาม เช่น การพูดจาไพเราะต่อกัน เป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำในสิ่งที่ดีต่อทุกคนในครอบครัว มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีน้ำใจและช่วยเหลือซึ่งกันและกันในครอบครัวอีกเหมือนกันนะครับ ให้กำลังใจและยกย่องชมเชย ลูกหลานเมื่อ ได้ทำความดีนั่นเองนะครับ และถ้าหากทุกคนในครอบครัวนะครับ ได้ปฏิบัติหน้าที่บทบทบาทหน้าที่ของตนเองอย่างถูกต้องแล้วเนี่ย ก็คุณครูก็เชื่อว่านะครับ เราทุกคนในครอบครัวก็จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนั่นเองนะครับ และก็ฝากนักเรียนนะครับ ให้ปฏิบัติหน้าที่ของตนเองให้ถูกต้องและเคร่งครัดด้วยนะครับสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอ นำเสนอข้อมูลในเรื่องของบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ